อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม และพรีวิวก่อนแข่งปีศาจแดงบุกเยือนเลสเตอร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านเลยนะครับ กับข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม วันนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกจากเว็บไซต์สโมสร เมสันกรีนวูดระบุรูปแบบการเล่นของเขาดีกว่าเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา เมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีได้ออกมาเผยว่า เขารู้สึกว่าตัวเองเล่นได้ดีมากขึ้นในซีซั่นนี้ และก็สนุกกับทุกโอกาสที่ได้รับจากโอเลกุนนาร์โซลชา ถึงแม้ว่าในซีซั่นนี้จะยิงได้แค่หนึ่งประตูเท่านั้นในศึกพรีเมียร์ลีก และเมื่อเทียบกับซีซั่นก่อนแล้วเขายิงได้มากกว่า สิบสาม ประตู ในขณะที่ซีซั่นนี้เขาเริ่มจะขยับเข้ามาเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้ามากขึ้น เพราะว่าบรรดาผู้เล่นอย่างมาคัส แรดฟอร์ด เอดินสัน คาวานี่ และก็อองโตนี่มาซิยาน ต่างสลับกันมีอาการบาดเจ็บ ทั้งนี้เมสันกรีนวูดได้ให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์สโมสรถึงประเด็นดังกล่าวว่า สำหรับผมในซีซั่นนี้ผมมองว่าการรักษาทัศนคติที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ผมทำได้อย่างยอดเยี่ยม ที่นี่เราคือสโมสรใหญ่และมีกองหน้าเก่งๆหลายคน ดังนั้นสิ่งหลักๆที่เราต้องมีเลยก็คือต้องรักษาสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งเอาไว้ให้ได้ บางทีผมคิดว่าตัวเองทำได้ดีมากขึ้นนะในซีซั่นนี้ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการยิงประตู แต่การเล่นโดยรวมของผมคิดว่ามันดีขึ้นมาก และผมก็กล้าพูดได้ว่าผมทำได้ดีมากขึ้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นทั่วไป การแอสซิสต์ หรือว่าเป็นการลงไปช่วยเกมรับ อะไรทำนองนี้แหละ ผมเชื่อว่าตัวเองทำได้ดีมากขึ้น แน่นอนว่าผมอยากจะยิงประตูให้ได้มากกว่านี้ แต่ผมก็เชื่อว่าถ้าสองสิ่งนี้มารวมกันได้ ผมว่าประตูที่รอคอยมันจะต้องมาแน่นอน ผมเข้ายิมบ่อยมากเลยนะ เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณกลายเป็นนักฟุตบอลที่สมบูรณ์แบบได้ มันเป็นเรื่องดีหลายๆ อย่างเลยนะ ที่มีประโยชน์ต่อเกมของผม ดังนั้นผมจึงพอใจมากเลยล่ะจนถึงตอนนี้ ในทีมเยาวชนจำนวนเกมลงสนามค่อนข้างจะแตกต่างกันมากเลยล่ะ เพราะว่าในทีมเยาวชนเราจะลงแข่งแค่วันเสาร์เท่านั้น และเราจะมีเวลาพักทั้งสัปดาห์เพื่อฟื้นตัว ขณะที่ในทีมชุดใหญ่มีเวลาเพียงแค่สองวันเท่านั้น แต่เราเองก็มีแผนการที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ เจ้าหน้าที่ของสโมสรทราบดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เพื่อช่วยเหลือเรา นักเตะทุกคนต้องรู้จักร่างกายของตัวเองเป็นอย่างดี ต้องทราบว่าร่างกายของตัวเองนั้นฟื้นตัวแบบไหน ดังนั้นสำหรับผม ผมพร้อมจะลงสนามในทุกสองหรือว่าสามเกม ตลอดช่วงหนึ่งสัปดาห์อย่างแน่นอน รุดฟานนิสเซรอยเผย เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกม รอยคีนจะกลายเป็นสัตว์ร้ายทันที วันนี้ในรายการไว้วิดไฟวิดริโอเฟอร์ดินานด์ซึ่งมีแขกรับเชิญเป็นรุดฟานนิสเซรอย อดีตกองหน้าโป้งเดียวจอดของทัพปีศาจแดง เดี๋ยวเขาได้ออกมาเล่าย้อนถึงรอยคีน อดีตยอดกัปตันทีมของทัพปีศาจแดง ว่าช่วงก่อนเริ่มเกมกับเมื่ออยู่ในสนามแล้วแทบจะเปลี่ยนเป็นคนละคน โดยรุดฟานิสเซอรอยได้พูดถึงรอยคีนเอาไว้ว่าสำหรับผมเขาคือกัปตันทีมที่น่าเหลือเชื่อที่สุดแล้ว รอยเป็นคนตรงๆนะทุกคนน่าจะทราบเรื่องนี้ดีในช่วงแรกผมต้องปรับตัวอย่างมากเลยล่ะเพื่อให้ชินกับเรื่องดังกล่าวนี้ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมย้ายเข้ามายังสโมสรแรกๆผมใส่ที่คาดผมและเขาก็พูดถึงมันในทุกๆวันเป็นเวลาติดต่อกันมากกว่าสามเดือนเขาบอกผมว่าตอนนี้ผมไม่ได้เล่นในฮอลแลนด์นะผมเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกแต่ทว่ามันก็เป็นเพียงแค่การหยอกล้อกันในห้องแต่งตัวเท่านั้นแหละ รอยคีนทำให้ทุกคนตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาผมจำวิธีเตรียมตัวก่อนเกมของเขาได้อย่างแม่นยำเลยนะซึ่งผมก็รู้สึกแปลกใจมากเลยนะที่ได้เห็นเขาจะอ่านโปรแกรมและนั่งอย่างสงบอยู่ในห้องแต่งตัวเขาใส่แค่รองเท้าของเดียดอร่าซึ่งมันดูค่อนข้างจะโบราณมากๆสนับแข้งของเขาก็ดูเล็กนิดเดียวแถมไม่มีอะไรมาป้องกันข้อเท้าของเขาด้วยเขาจะวิ่งเหยาะๆตอนวอร์มอัพแต่พอผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมเท่านั้นแหละเขาจะกลายร่างเป็นปีศาจร้ายในทันทีซึ่งผมก็ไม่ทราบนะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง สำหรับผมมองว่ามันคือความสามารถของเขาในการตั้งสมาธิเขาทำแบบนั้นในสนามซ้อมด้วยเขามักจะตีอกตัวเองอยู่เสมอหากว่าตอนซ้อมทำได้ไม่ดีพอ เขาวางมาตรฐานของตัวเองและก็เพื่อนร่วมทีมไว้สูงมากๆซึ่งผมก็รู้สึกขอบคุณในเรื่องนี้มากเลยนะ แต่อย่างที่ผมบอกนั่นแหละว่าเราต้องทำตัวให้ชินกับเรื่องดังกล่าวนี้เพราะมันเป็นอะไรที่โหดสุดๆสำหรับการเล่นร่วมกับรอยคีน สำหรับรูทฟานิสเซรอยค้าแข้งอยู่กับทัพปีศาจแดงประมาณห้าซีซั่นก่อนจะฝากผลงานไว้ที่สองร้อยสิบเก้านัดทำได้หนึ่งร้อยห้าสิบประตูกับอีกยี่สิบแอสซิสต์ เรามาต่อกันที่ข่าวเรื่องตลาดซื้อขายของทัพปีศาจแดงกันครับ นักข่าวดังออกมาเผยปีศาจแดงไม่ได้ยื่นซื้อนิโคล่ามิเลนโควิช วันนี้จากพอดแคสต์ของฟาบริซิโอโรมาโนกูรูด้านตลาดซื้อขายนักเตะชื่อดังได้ออกมาเผยว่าแมนยูไนเต็ดไม่ได้ยื่นซื้อนิโคล่ามิเลนโควิชกองหลังตัวแกร่งวัยยี่สิบสามปีของฟิออเรนติน่าตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดโดยทางโรมาโนได้เผยผ่านพอดแคสต์ของเจ้าตัวว่า จริงอยู่ที่สัญญาของเขาเหลือแค่ปีเดียวเท่านั้นและเขาจะไม่ต่อสัญญากับฟิออเรนติน่าออกไปดังนั้นจึงมีข่าวลือมากมายออกมาณตอนนี้ ในอิตาลีต่างกระพือข่าวกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เสนอเงินจำนวนสามสิบห้าล้านยูโรให้กับทางฟิออเรนติน่าพิจารณาเพื่อแลกตัวกับการคว้านิโคล่ามิเลนโควิชมาร่วมทัพซึ่งเป็นสิ่งที่บรรดาสื่อกำลังเล่นข่าวอย่างหนักในช่วงนี้ แต่ผมกล้าบอกเลยนะว่าความเป็นจริงแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอใดๆในการซื้อตัวนิโคล่ามิเลนโควิชแต่อย่างใด แต่สิ่งที่เป็นความจริงก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่นชอบฝีเท้าของกองหลังรายนี้และก็ได้ติดตามดูฟอร์มการเล่นมาอย่างยาวนานแล้วอย่างไรก็ตามผมยืนยันว่ายังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอใดๆจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามายังฟิออเรนติน่าอย่างแน่นอน สื่อสเปนระบุปีศาจแดงยังสนใจซาอูนิเกส วันนี้สื่อสเปนก็คือลาราซอนได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดยังให้ความสนใจซาอูนิเกสกองกลางของทัพตราหมี หลังจากในปัจจุบันนี้เจ้าตัวหลุดในแค่ตัวสำรองของโตมาเลอมาเท่านั้น และที่สำคัญเจ้าตัวก็หลุดจากทีมชาติสเปนหลังจากการประกาศรายชื่อรอบล่าสุด โดยตามรายงานระบุว่าแอตเลติโกมาดริดพร้อมจะปล่อยกองกลางรายนี้ออกจากทีม หากได้ค่าตัวประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งถือว่าเป็นค่าตัวที่ถูกมาก เพราะว่าเจ้าตัวนั้นมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรทีเดียว เรามาต่อที่พรีวิวก่อนแข่งปีศาจแดงบุกเยือนเลสเตอร์ซิตี้ เกม เอฟ เอ คัพรอบที่ แปด ทัพปีศาจแดงจะต้องทำศึกใหญ่อีกแล้ว ด้วยการบุกมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium หลังจากที่เกมกลางสัปดาห์ก็เพิ่งจะบุกไปชนะเอซีมิลานที่ซานซิโร่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ โดยเกม เอฟ เอ คัพคืนนี้จะลงแข่งเวลาเที่ยงคืนตรง และผู้ตัดสินในเกมนี้เป็นเครกพอลสัน เรามาที่ความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีม เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ เกมนี้แบรนดอน โรเจอร์สจะขาดผู้เล่นตัวหลักประมาณ หก คน ซึ่งก็มีเวส มอร์แกน เจมส์ แมดิสัน เจมส์ จัสติน ฮาวิบาน และก็ริคาโด เปเรล่า ที่ยังมีอาการบาดเจ็บ ส่วนในรายของเดนิส ปราเอตยังต้องลุ้นความฟิตว่าจะพร้อมลงสนามในแมตช์นี้หรือไม่ อย่างไรก็ตามเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังมีผู้เล่นตัวหลักอย่างเวสลีย์ โฟฟาน่า วินเฟรด เอนดีดี ยูริ เตเลมันส์ และก็เจมี่ วาร์ดี้ ที่พร้อมจะลงสนามล่าตาข่ายเช่นเดิม ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมนี้โอเลกุน่าโซชาน่าจะได้พอป็อกบาที่ฟิตเต็มสูบพร้อมลงสนามแล้ว และก็ยังมีดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่หายเจ็บมาแล้วเช่นกัน ส่วนในรายของสี่นักเตะอย่างอองโตนี่มาซิยาน เอดินสันคาวานี่ มาคัสแรดฟอร์ด และก็เอริกบายี่ ยังต้องลุ้นเช็คความฟิตว่าจะพร้อมลงสนามในเกมกับเลสเตอร์หรือไม่ ส่วนนักเตะที่บาดเจ็บก็คือควันมาต้าและก็ฟิลโจนจะพลาดลงสนามอย่างแน่นอน เรามาต่อที่รายชื่อคาดการจะลงสนามในเกมคืนนี้ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ แบรนดอน โรเจอร์สจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นายทวารเป็นแคสเปอร์ชไมเคิล สามกองหลังมีคักลาโซยุนชู จอห์นนี่ อีแวนส์ และก็เวสลีย์ โฟฟาน่า สี่มิดฟิลด์ตรงกลางจะเป็นโทมัส ยูริเตเลมันส์ วิลเฟรด เอนดิดี และก็คาสซานเย่ มิดฟิลด์ตัวรุกจะเป็นอาโยเซ่ เปเรส ส่วนคู่ศูนย์หน้าจะเป็นเจมี่ วาร์ดี้กับเคเลซี่ อิคเฮนาโช ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือน โอเลกุน่าโซชาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิม นายทวารจะยังคงเป็นดินเฮนเดอร์สัน สี่กองหลังมีอารอน วานบิซาก้า วิกตอร์ ลินเดเลฟ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ และก็ลุคชอว์ สองมิดฟิลด์คู่กลางจะยังใช้เฟลดกับสกอตต์แม็กโทมิเน่ สามตัวรุกจะเป็นแดเนียล เจมส์ บรูโน่ fernandes และก็พอล ป็อกบา ในกรณีที่มาคัส แรดฟอร์ดนั้นยังไม่ฟิตพร้อมลงสนาม ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าจะเป็นเมสัน กรีนวูด ส่วนสกอร์ที่คาดการณ์จากเว็บไซต์ WhoScored ในช่วง เก้าสิบ นาที เลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเสมอกับแมนยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เรามาดูสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีมก่อนที่จะพบกันในช่วงคืนนี้ครับ ประเด็นที่หนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้อย่างน้อย สอง ประตูจาก แปด ใน สิบ เกมล่าสุดที่พบกับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อรวมจากทุกรายการ ประเด็นที่สอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่แพ้เลยตลอด สิบสาม เกมหลังสุดเมื่อพบกับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อรวมจากทุกรายการ ประเด็นที่สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่แพ้ในเกมเยือนมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด เมื่อรวมจากทุกรายการ ส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ชนะ หก จาก เจ็ด เกมหลังสุดในศึก เอฟ เอ ครับ แถมยังสามารถเก็บได้ถึง ห้า คลีนชีตจากช่วง เจ็ด เกมหลังสุดด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม